เลดี้ปรางเคลียร์ใจหลังจากที่ชอบโพสต์เพลงเศร้าอยู่บ่อยๆ หลายคนเนี่ยก็โยงไปถึงว่าเป็นเพราะสาเหตุที่หนุ่มโต้งทูพีเนี่ยเปิดตัวคบหาดูใจกับสาวพลอยเฌอมาลย์หรือเปล่า แถมสาวปรางเนี่ยก็ยังรั่นอีกด้วยว่า ก็แสดงความยินดีกับหนุ่มโต้งทูพีไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่นางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณมักจะแชร์โพสต์เพลงเศร้าๆจนมีคนเนี่ยจับโยงกรณีที่แรปเปอร์หนุ่มอย่างโต้งทูพีเปิดตัวคบหากับนางเอกตัวมัมอย่างพลอยเฌอมาลย์หรือเปล่า และที่บินไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆคือไปพักใจหรือไปเที่ยวกับหนุ่มคนไหนหรือเปล่า งานนี้เรียกได้ว่าเจอสาวปรางเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะจ่อไมค์ถามทันที ซึ่งก็ได้คำตอบว่าที่ไปสวีทคือตั้งใจพาคุณแม่ไปเที่ยว ส่วนทริปฝรั่งเศสไปกับเพื่อนที่บินไปฮันนีมูน ส่วนเรื่องที่ชอบโพสต์เพลงเศร้าหรือชอบร้องเพลงเข้าใจที่แฟนๆเป็นห่วงความรู้สึกจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวปรางกันเลยดีกว่าค่ะ
ห่วงความรู้สึกปางเยอะมากเลยค่ะ
ก็ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จริงๆหนูเข้าใจได้ว่าทำไมคือโอเคหนูแบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย คนก็มาคอมเมนต์หัวใจให้เยอะมากๆเป็นพิเศษ ตอนแรกอยู่ที่สวิตก็แบบ เอออะไรหรือแบบตอนแรกก็เอ๊ะหรือเราร้องเพลงเพราะมาก <laughs> แล้วพอเสร็จก็เลยแบบอ๋อโอเค เข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แต่จริงๆจะบอกว่าหนูแบบไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ สภาพจิตใจโอเคมากๆ แล้วก็แต่เราเข้าใจได้ว่าเขาเหมือนแบบให้กำลังใจมาด้วยความแบบบริสุทธิ์ใจอะคือเขาเป็นห่วงความรู้สึกเราจริงๆ จะให้หนูออกมาบอกว่าโอ๊ยหนูไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องให้กำลังใจมันก็แบบดูแปลกๆ ดูแบบเขาก็เขาก็หวังดีกับเราอะเนาะเราก็
หรือเพลงที่เราเลือกแชร์เลือกร้องแต่ละเพลงนี่มันไปโดน
เอาจริงๆไหมคะ เพลงที่หนูร้องเป็นเพลงรักเธอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนก็บอกว่าหนูดูในตาเศร้า
ในตาเศร้าเออเหมือนจะร้องไห้
จริงๆเอออะไรอย่างเงี้ยจริงๆค่ะหนาวค่ะหนาว
อ๋อนะ
จริงๆจริงๆพอคนเอามาเชื่อมโยงกันอย่างนี้เราอยากจะอธิบายเขาเข้าใจไหมหรือว่าไง
ใช่ค่ะ จริง ๆ ก็อยากจะแบบอยากจะบอกเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะใช้โอกาสไหนที่จะบอกถูกไหมคะเพื่อที่จะให้มันดูเป็นธรรมชาติคือจริง ๆ หนูก็อยากอยากทำทุกอย่างเป็นธรรมชาติแล้วจริง ๆ เรื่องมันผ่านมานานมากๆแล้วค่ะ ผ่านมาปีหนึ่งแล้ว แล้ววันนี้คือทุกอย่างอย่างตัวโต้งเองเนี่ยเขาก็ได้เริ่มต้น chapter ใหม่ไปแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับหนูค่ะ อันนี้คือพูดจากใจจริง คือมีโอกาสได้แสดงความยินดีกับเขาไปแล้วด้วยหมายถึงว่าแบบเอ้ยดีใจด้วยนะ คือเขาเหมือนเป็นเพื่อนหนูคนนึงอะค่ะที่เรารู้จักกันมาเป็นเวลานานมากๆ แล้วก็ได้เคยใช้ชีวิตร่วมกันแบบเป็นสิบปีอะค่ะ มันการที่หนูได้เห็นเขาเริ่มต้นใหม่วันเนี้ยหนูไม่ได้เศร้าแบบที่ทุกคนคิดเลยค่ะ แต่หนูรู้สึกว่า อธิบายยังยินดีมันเหมือนเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่เรารักแล้วก็เป็นห่วงวันเนี้ยเขากลับมามีรอยยิ้มอะค่ะเขาสดใสมากๆนะคะ แล้วพอเราเห็นเราก็รู้สึกเออเนี่ยแหละคือความสุขของเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งกวางยืนยันว่ากวางหลุดออกจากเรื่องนี้แล้วจริง
ใช่ค่ะ
ๆ
จริง ๆ ค่ะแล้วแต่ว่าหนูเข้าใจได้ค่ะ ที่ว่าหนูจะต้องถูกโยงเข้าไปใหม่ ไม่ว่ามันจะอาจจะผ่านเวลามาเป็นปีแล้วก็ตาม แต่ว่านั่นแหละค่ะ แต่จริง ๆ คือไม่มีอะไรเลยค่ะทุกๆเรื่อง
ป้าจริงๆจริงๆมันยากไหมกับการที่เรา อวยพรแฟนเก่าเขามีแฟนใหม่
เออ
moment มันยากมากหลายคนรู้สึกว่าบางคนทำไม่ได้ไม่อยากเป็นเพื่อนแต่เรา
คือ
เออ
<laughs> หนูทำได้อะแต่ว่าหนูรู้สึกว่าด้วยความที่เหมือน
อืม
เราชัดเจนในความสัมพันธ์เราด้วยปรางกับโต้งคืออย่างที่หนูบอกว่าตั้งแต่แบบจบความสัมพันธ์กันมา เราก็ชัดเจนในความเป็นเพื่อนมาตลอด เราเหมือนให้ระยะห่างกันที่ถูกต้องแล้วก็เหมือนแบบเออให้แต่ละคนได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าใด ๆ ก็ยังมีความ เป็นห่วงเป็นใยกันแล้วก็ยังพูดคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆอยู่ เพียงแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้สนิทสนมเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่านั่นแหละค่ะอย่างที่หนูบอกจริงๆนะหนูดีใจแบบ เออมันเหมือนความรู้สึกมันแบบเหมือนได้เห็นเพื่อนมีความสุขอะแล้วเราก็จะมีความสุขไปเองโดยที่เราก็ หนูก็อาจจะไม่ได้ออกมาแสดงออกขนาดนั้นว่าหนูดีใจกับเขามาก เพราะว่าเราเองก็อยากจะเหมือนให้ space กับ เขาเรียกว่าอะไร chapter ใหม่ของเขาด้วย จริงๆหนูไม่ได้อยากถูกโยงเลย แต่ว่าสุดท้ายมันถูกโยงอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเราต้องมีคุณของเราสักทีคุณก็จะได้เลิกห่วง
ใช่ไหมหรือต้องมีจะได้เลิกโยง
Chapter ใหม่ของปรางเริ่มหรือยังคะ
หรือว่ามีเราไม่บอก
ไม่มีค่ะ ไม่มีช่วงนี้ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีใครเข้ามาคุยกับปางเลยเหรอ
เฮ้ย
อืม <laughs> ตอบว่ายังไงดี
แล้วตอบ
คือหนูหนูยังไม่พร้อมที่จะแบบไปออกเดทกับใครอ่ะ
อ่า
เพราะว่าหนูแบบ ทำงานเยอะการเวลาที่หนูจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครหนูรู้สึกว่าแบบหนูก็ต้องให้เขาเต็มที่ด้วย แต่วันนี้มันยังไม่มีความรู้สึกแบบ วันว่างนะแล้วแบบอยากออกไปนั่งเดทเริ่มต้นใหม่กับใครอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามีชายชวนเดทใช่ไหมเธอ ใช่ไหมเธอพูดหมดอย่างนี้เรื่องมีชาย
เออ
ไม่ได้แย่ง
ชวนเดท
จริงก็มีคนมาจีบก็มีคนมาจีบปาง
โอ้ยไม่น่าเล่าเลยเนี่ย
เออหลุดละหนึ่ง
ประมาณนั้นแต่ว่ามันเหมือนเราก็ยังไม่ได้ไปถึงจุดที่เราแบบเอ้ยอยากเสียสละวันหยุดเพื่อที่จะออกไปนั่งศึกษาใครจริงๆมันไม่ใช่เรื่องแย่ค่ะ คือทุกคนที่เข้ามาเป็นคนที่แบบ nice หมด แต่ว่า เราเองมากกว่าที่แบบ เราอยากเก็บวันหยุดของเราไว้กับตัวเรามากกว่าที่จะแบบให้คนอื่น ยังไม่พร้อมอ่ะเออ
พอพอได้ใช้ชีวิตโสดแล้วมัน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 สบายกว่าเหรอ
มันใช่ค่ะ ถ้าหนูว่างกว่านี้หนูก็อาจจะแบบพร้อมเปิดใจกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้คือยุ่งมากๆจริงๆค่ะ
หรือว่าหรือว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมาเราไม่เคยโสดพอมันโสดแล้วรู้สึกว่า
แต่ผู้ชาย
เออมันเป็นช่วงเวลาของฉันละ
มันเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
ก็คือไม่เชิงเป็นตัวของตัวเอง แต่รู้สึกว่าแบบ เอ้ย เรามีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น คือเมื่อก่อนทำงาน เวลาที่มีก็เอาไปใช้กับแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วพอตอนนี้มันกลายเป็นตรงนั้นอะมันว่างขึ้น มันเหมือนเราก็เลยได้เอามาใช้กับตัวเอง ทีนี้มันก็เลยเหมือนแบบ เออ มันก็ดีเหมือนกัน
เรียกง่ายๆคือเก็บเก็บเก็บวันห
เจอ
<laughs>
ยุดไว้ให้ให้กับความโสด
ใช่ค่ะ
เออ
เจอเจอความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง
เอาแล้วผู้ชายคนนั้นเขาว่ายังไงอ่ะ ผู้ชายเขาว่ายังไง
<laughs> คนไหนหรอคะ
หนุ่ม
เขาเขาจะมีความพยายามต่อในการหาเด็กรอบต่อไปป่ะ
กำลังจะบอกว่าหนุ่มๆเขาเออ
เขาก็เข้าใจได้ค่ะหนูว่าเขาเข้าใจได้ว่าเราเรายังไม่พร้อม แล้วก็ จริง ๆ อยู่ในอยู่ในสถานะที่แบบค่อยๆรู้จักกันไปดีที่สุดค่ะ
หรือว่าขอไปในวันที่เธอทำงานก็ได้แล้วไปรับไปส่งก็ได้อย่างเงี้ยเธออย่างงี้ป้า feel นี้ป้า เออ
ไม่รู้แล้วพอแล้ว
เขาเขา
เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะสาวปรางเนี่ยก็ได้ออกมาเคลียร์ใจชัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะว่าไม่ได้มีอะไรเลยนะคะสาเหตุที่โพสต์เพลงแบบเศร้าๆนั้นไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะตอนนี้สภาพจิตใจนั้นยังดีมากๆยังโอเคอยู่นั่นเองค่ะและส่วนที่โพสต์เพลงนั้นส่วนมากเนี่ยจะเป็นเพลงรักซะด้วยนะคะอางานนี้แถมปรางก็ยังรั่นอีกด้วยว่าก็ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มโต้งทูพีและพลอยเฌอมาลย์ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยออกมาเปิดตัวว่าคบหาดูใจกันนั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยสาวปรางก็ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มโต้งและสาวพลอยด้วยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสาวมะปรางกัญญ์ณรัณด้วยนะคะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ